สวัสดีค่ะ ชื่อติ๊กนะคะ เออมาจากนครนายก ก็ คำเดียวคือคนบ้า คนบ้าในที่นี้คือเราเคยว่าว่าคุณโจมาก่อนว่าบ้าอะไรนักหนาซื้อหนังสือหนังหาอะไรมานักหนา คือคิดในใจ ไปอะไรเนี่ยไปวัดไปวาคือทุกอย่างอะทะเลาะกันเยอะมาก ก็เลย
ถึงว่าตอนแรกมันบอกว่า มันบอกว่าไม่รู้จะมาอะไร
แล้วแล้วทุกครั้งที่เราจะมามันจะเกิดทะเลาะกันทุกครั้งเลยสุดท้ายเราก็เลยคิดว่า มันบ้าแล้วกูลองบ้าให้มันถึงที่สุดดูบ้างสิแล้วก็ครั้งหนึ่งเคยไป เขาพาไปที่ศูนย์ทูต ก็ได้ไปฝึกทีนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวเองไปได้หรือเปล่าก็แต่ว่ารู้สึกว่า แม่วีบอกว่าไหนลองเอาผ้าพระขึ้นมาไว้ข้างหน้าข้างบนข้างหลังแล้วน้อมจิตกราบแม่วีบอกแค่นี้เองง่ายมากเลยเราคิดว่าอุ้ยนี่เหรอง่ายมากเลยแต่ฟังคุณโจบอกว่าใครที่มาฝึกเนี่ยจะต้องโดนกรรมหนัก จะต้องแบบเจ้ากรรมนายเวรเขาจะต้องมาแบบ สุดๆแล้วเพราะเราถือว่าเราชาตินี้ชาติสุดท้ายเราก็คิดในใจว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราไปนิพพานเนี่ยทุกท่านที่ที่ที่ฟังออนไลน์อยู่ก็น่าจะ ครั้งแรกก็น่าจะมีความคิดเหมือนเราว่าเอ่อคำว่าไปนิพพานเนี่ยเราจะต้องละทิ้งทุกอย่างในนิพพานคงไม่มีแน่ไม่มีรถขับ ไม่มีอาหารอร่อยอร่อยกินไม่มีเพื่อนไม่มีนู่นไม่มีนี่ไม่มีนั่นพอเข้ามาคุย เราก็เลยกลัวไงเอ้ยไปนิพพานมันจะสนุกเหรอมันจะอยู่บนนั้นมันจะมันต้องมีคนคิดคิดแบบติ๊กแน่ๆครูบอล
มันต้องมีมันต้องมี
มันต้องมีคือคือติ๊กคิดอย่างนี้เลยไม่กล้าที่จะไปนิพพานไงคะว่าไปนิพพานแล้วจะไปเจอใครอ่ะอยู่บนวิมานลอยๆแล้วเราจะไปไหนได้อ่ะมันก็ไม่สนุกมันก็ไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนไม่ได้ไปเที่ยวนู่นนี่นั่น ก็ สุดท้าย ที่ได้ไปเจอครูบอลที่ เชียงใหม่ที่ไปหล่อพระกัน ก็ไม่กล้าแต่สายตาแอบชายชายมองว่า ขอให้เรียกเราเข้าสักทีเถอะ ขอให้เรียกเราเข้าสักทีเถอะพี่โจก็ส่งสายตามาไปเข้าไปสิไปเข้าไปสิหรอไม่เอาอ่ะดูดุมากเลยอะไรเงี้ยสุดท้ายครูบอลก็ชายตามมาแล้วก็เรียกเข้ามาแล้วถามว่า ทำไมอยากเป็นคนบ้าเหรอ อยากเป็นคนบ้าเหรอครูบอลถามก็เลยบอกว่าเบื่อแล้วเหรออะไรเงี้ยทำไมถึงเบื่อเราก็บอกก็เริ่มรู้สึกเบื่อแล้ว ครูบอลก็เลยจับที่หัว แล้วน้ำตามันก็พรากออกมาเลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเสร็จแล้วหลังจากนั้นมาภาพพับก็สว่างวูบวาบมาก เราก็เริ่มปฏิบัติตั้งแต่นั้นมาแล้วก็ค่อยๆพยายามรับของคุณโจเขาว่าเขาเขาจะบอกเราตรงๆไม่ได้เพราะเราเป็นคนที่ไม่รับ เขาก็จะพยายามแบบค่อยๆบอกนะนี่นะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ยเราก็เหมือนกับไม่สนใจแต่จริงๆแล้วอ่ะเราก็จะไปแอบของเราเอง เราก็จะไปแอบ
ซุ่มซุ่มเออซุ่ม <laughs> ซุ่มเลย
เราเราก็จะไปแอบของเราเองแบบเหมือนกับแบบนั่งสมาธิเราก็จะแบบไม่ให้เขารู้อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเขากลับมาก็คือเหมือนกับแบบ เออกลับมาเร็วทำไมวะอะไรเงี้ยเออตอนที่ไม่อยู่เนี่ยเรารู้สึกว่าเราไปได้อะไรเงี้ยแล้วก็ที่ทำให้เรามั่นใจคือ เหมือนเรา ได้ภาพพระจากครูบอลแล้วเราก็ลองขึ้นไปดูขึ้นไปทุกครั้งไม่รู้จะไปไหนเขาบอกว่าให้ไปนู่นสิไปกราบตรงตรงนี้ด้วยความที่ตัวเราเองอ่ะเราไม่รู้จักเลยอ่ะเจโตคืออะไรไม่เคยอ่านหนังสือพระไม่เคยไม่รู้จักหลวงพ่อเลยแต่รู้จักอย่างเดียวคือหน้าตาของหลวงพ่อหน้าตาของหลวงปู่ปานรู้แค่นี้เองก็ขึ้นขึ้นไปทุกครั้งที่ขึ้นไปก็จะเจอหลวงพ่อ เจอทุกครั้งร้องไห้กับหลวงพ่อทุกครั้ง จนหลวงพ่อขำอ่ะขำว่าจะร้องทำไมอะไรเงี้ยแต่ทุกครั้งที่ร้องไห้หลวงพ่อจะเข้ามา แล้วก็มาจับที่หัว เสร็จแล้ว หลวงพ่อก็บอกว่าอดทนนะลูก กลับบ้านด้วยกัน แล้วตอนที่ ประโจที่มาขอขมาครูบอล ครูบอลลูบหัวแล้วบอกว่าเรากลับบ้านกันนะ คำนี้คือแบบ เรามีบ้านอยู่อ่ะ เราเราต้องทำยังไงให้เรากลับบ้านให้ได้อ่ะ ทุกวันนี้ก็เลยบอกคิดว่าช่างมันจะเจออะไรก็ช่างมันมาเลยรับรับเบิดเลยใครอยากจะทำอะไรชาตินี้กับฉันทำมันเลยแล้วก็ ชาติหน้าคงไม่เจอฉันแหละถ้าเกิดอยากจะเจอฉันคงต้องขึ้นไปข้างบน ก็ ก็ทริปนี้จริงๆแล้วจริงๆแล้วจะไม่ได้มาเพราะว่าเราก็เหมือนกับมีทิฐิอยู่นะก็บอกไปไหมไปไหมอะไรเงี้ยอ๋อไม่ไปหรอกอะไรเงี้ยเดี๋ยว เขาถามว่าไปไหมไปไหมเราก็จะลองดูซิว่าเขาจะถามอีกไหมสุดท้ายคำถามนี้ก็ถามแล้วบอกถ้ามันไม่ถามอีกสองรอบนะเราก็ไม่ไปจริง แล้ววันสุดท้ายก็ถามอีกไปไหมเราเลยเชิญไม่รู้ไม่มีตังค์ ก็เลยบอกไม่เป็นไรนี่เราเตรียมตังค์ไว้แล้วนะ เราเราบอกว่าแล้วพอถามเอางี้ไม่เป็นไรสุดท้ายมีแมสเสจกลับมาปุ๊บพี่สมัครให้แล้วนะเราก็แอบดีใจในที่สุดกูก็ได้มา ก็ก็เลยว่าดีใจที่สุดที่ทุกครั้งพ่อไม่เคยทิ้งเราพอนึกถึงพ่อทีไรเรามีความทุกข์อะไรทีไรเราขึ้นไปหาพ่อเราร้องไห้กับพ่อพ่อจะมาแตะที่หัวแล้วบอกว่าต้องอดทนต้องอดทน มีครั้งหนึ่งเคยเคยเคยว่างงานอยู่สักพักหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ไปคุยกับหลวงไปคุยกับพ่อตลอดเลยพ่ออย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยพ่ออย่างนี้นะสุดท้ายเหมือนพ่อบอกว่า พ่อไม่ทิ้งเราแน่ๆและสิ่งที่เรารอคอยมันก็เหมือนเกิดขึ้นเกิดขึ้นมาโดยที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดมันก็เกิดขึ้นก็เลยเริ่มจริงจังตั้งแต่นั้นมาค่ะ
สอง สามอีกนู่นมาหนึ่งเขาก็ไหล
เหลือใครครับ เหลือ
หนึ่ง อ้าวเหลือเจ้าของคลิป
ยังเดี๋ยว เจ้าของเจ้าของไว้สุดท้าย
โอ้
เจ้าของไว้ท้ายสุดเลย
เล็กอะ